สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็มีวิดีโอสั้นๆวิดีโอหนึ่งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเจ้าหูฟังตัวใหม่นี้นะครับ EarPods นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันถ้าเกิดใครซื้อหูฟังตัวนี้ซื้อแยกมาหรือว่าซื้อ iPhone ห้า นะครับ ก็จะมีเคสแบบนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นเคสสำหรับใส่พกพาไปไหนมาไหนนะครับ หลักๆเลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเก็บหูฟังกลับเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราไปไหนมาไหนนะครับงั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็หูฟังนี้จะมีสองข้างข้างขวากับข้างซ้ายเห็นว่ามีไมค์ข้างขวานะครับ ก็มีตัว R ตัว L นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ง่ายๆ ก็ใส่ไปข้างขวาข้างซ้ายนะครับ ก็แยกกันอย่างนี้นะครับ มีรูให้เรียบร้อย เข้าอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ ดึงสายมาให้ตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็วน ไปทางขวานะครับ ทำทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่เข้ามาตรงกลางก่อนนะครับ เอาสายที่ไม่มีไมค์เนี่ยลงข้างล่าง แล้วก็เอาตัวไมค์ไว้ข้างบนนะครับ จะได้ เก็บไว้ในร่องตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มวน รอบๆไปเรื่อยๆนะครับทวนเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ วนเข้ามาเรียบร้อย ผมก็จะปิดแค่ปิดฝาเข้าไป นะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับอันนี้ก็กลับเข้ามาอยู่ในเคสเหมือนเดิม เหมือน เหมือนออกจากกล่องมาเลยนะครับ ก็สามารถใส่กระเป๋า ไปได้นะครับ สะดวกดี